ว่าตัวซอสเสฉวนจัดจ้านนะฮะเจอซอสหม่าล่าเข้าไปนี่แบบยิ่งกว่านะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ ราดลงไปเลยครับ รสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนมาก ตั้งกระทะเปิดไฟครับท่านผู้ชมแล้วก็ลงน้ำมันใช้เป็นน้ำมันใสนะครับนิดเดียวพอ เราก็ลงกระเทียมสับลงไปเลยครับ พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูจินดาแดงลงไปครับ ความเผ็ดตามชอบโดยส่วนใหญ่เลยรสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับถ้าผู้ชมไม่ทานเผ็ดก็ ไม่ต้องใส่หรือว่าใส่เป็น พริกชี้ฟ้าแดง หั่นเป็นเต๋าๆได้นะครับซอสหม่าล่านะครับ1ช้อนโต๊ะถึง2ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เป็นซอสนะฮะไม่ใช่เป็นผงหม่าล่านะฮะท่านผู้ชมอันนี้เป็นซอสหม่าล่านะครับ ซอสเซี่ยงไฮ้นะครับ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำสต๊อกหรือว่าน้ำเปล่านะครับอยู่ที่10ช้อนโต๊ะ น้ำมันพริกเผา1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับประมาณครึ่งช้อนชา ซอสตัวนี้จะเผ็ดร้อนมากนะท่านผู้ชม พอเราเคี่ยวมาสักพักนะครับ ซอสของเราก็ได้นะฮะ